สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Ragnarok Online Gravity วันนี้กลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับกับเกม Ragnarok Online ซึ่งคราวนี้ตัวเกม Ragnarok ก็ได้อัปเดต patch ใหญ่ นั่นก็คือ patch สิบหกจุดสอง Terra Gloria แน่นอนว่ามี patch ใหม่เข้าเราก็ต้องมานั่งทำ quest เนื้อเรื่องกัน และนี่ก็เป็นที่มาของคลิปวันนี้ คือพาทุกคนไปเปิด quest เนื้อเรื่อง สิบหกจุดสอง ว่าแต่ละ quest มีอะไรบ้างและทำยังไงกันบ้าง อย่ามัวแต่รอช้าไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นมาให้เราเข้าไปในปราสาทพอนเทล่าและเดินตรงเข้าไปห้องซ้ายสุดของปราสาท หรือถ้าใครไม่รู้ว่ามันคือห้องไหนให้ใช้ Navigator ที่เราแปะไว้ให้ทางด้านล่างคลิปก็ได้ พอเข้ามาในห้องเราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า New Hill ให้เราเข้าไปคุยกับมัน คุยกับมันไปเรื่อยๆ จนกว่าเจ้าตัว เอ็น พี ซี จะหายไป ถ้ามันหายไปแสดงว่าเรารับ quest เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เราเดินทางไปยังเมืองไลเทนเซน พอถึงไลเทนเซนมันจะให้เราเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าคุกที่อยู่ทางด้านขวาล่างของเมือง ให้เราเปิดใช้ Navigator ไปจะง่ายกว่า พอมาถึงให้เราตรงเข้าไปคุยกับมัน พอเราคุยกับมันจนจบเสร็จสิ้น มันก็จะบอกให้เราไปสำรวจทางด้าน North Lightensen ซึ่งมันจะอยู่ทางด้านบนซ้ายของ map ไลเทนเซนให้เราเปิดใช้ Navigator และเดินตามทางมันไปเรื่อยๆ พอมาถึงตามตำแหน่งมันก็จะเกิดมี cutscene ขึ้นมา เราจะทำเพียงได้แค่ยืนรออย่างเดียว รอจนกว่ามันจะคุยกันเสร็จ พอมันคุยกันเสร็จ มันก็จะให้เราไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อแมน ที่อยู่ตรงฝั่งสลัม หรือแบบทางเข้าหน้าแลบนั่นเอง พอเราคลิกคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าแมน มันก็จะมีบทสนทนาข้อความอัตโนมัติเด้งขึ้นมา รอจนกว่า เอ็น พี ซี มันจะคุยกันจบและหายไป จากนั้นให้เรากลับไปยังเมืองพอนเทล่าเหมือนเดิม เพื่อกลับมาหานิวฮิลที่อยู่ทางห้องซ้ายมืออีกครั้ง พอเราเข้ามาถึงเราก็ทำการคุยกับนิวฮิลกด Enter คุยไปเรื่อยจนกว่า เอ็น พี ซี ทั้งหมดมันจะหายไป พอเสร็จแล้วให้เราทำการวาร์ปไปยังเมืองจูโน่และมุ่งหน้าตรงเข้าไปห้องที่เป็นรูปแว่นขยายทางด้านซ้ายมือ จะสังเกตได้จากทาง minimap หรือเปิด Navigator เดินไปก็ได้ พอเข้ามาเราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าคุก ให้เราตรงเข้าไปคุยกับมัน หลังจากจบบทสนทนานั้นแล้ว มันก็จะทำการส่งเราไปยังเมืองไลเทนเซน พอมาถึงเมืองไลเทนเซนให้เราออกมาจากตรงนั้น แล้วตรงไปที่โรงแรมของเมือง ขึ้นไปยังชั้นสองของโรงแรมแล้วตรงเข้าห้องที่อยู่ลึกสุด หรือเปิด Navigator นำทางเราไปก็ได้ พอเราเข้ามาถึงในห้อง เราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าฟิโรมอนเตส ให้เราเข้าไปคุยกับมัน และคุยกับมันไปเรื่อยๆ จนกว่า เอ็น พี ซี ทั้งหมดในห้องจะหายไป เท่านี้ก็จะเป็นการจบ quest episode ที่หนึ่งของเรา เรามาต่อกันที่ episode ที่สองกันเลย episode นี้จะเริ่มต้นที่เมืองไอบอก ซึ่ง episode นี้มันจะมีชื่อว่า quest เจรจากับ Rebellion ให้เราขึ้นเรือเหาะหรือซื้อ warp มาที่เมืองนี้ก็ได้ จากนั้นให้เราเดินมาหาเลซี่ที่อยู่ทางด้านขวาบนของ map หรือจะสังเกตจุดเหลืองๆใน minimap ก็ได้ ให้เราเข้าไปคุยกับเลซี่จนจบบทสนทนา พอจบบทสนทนา มันก็จะมี Navigator ขึ้นมา ให้เราเดินตามทาง Navigator มาทางขวานิดหน่อย เราก็จะเจอกับเลซี่ที่ยืนรอเราอยู่ เราก็ต้องคุยกับเลซี่อีกครั้ง แล้วเจ้าตัวเลซี่มันก็จะหายไป ตรงจุดที่เรายืนอยู่มันจะเป็นท่อระบายน้ำ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกคุยกับท่อระบายน้ำที่อยู่ข้างๆเรา มันก็จะส่งเรามาที่ map Enbeat พอเรามาถึงที่ map นี้ เราก็จะเห็นเลซี่ที่ยืนรอเราอยู่ ให้เราทำการคุยกับเลซี่เหมือนเดิม พอเราคุยกับเลซี่เสร็จ มันก็จะปรากฏ Navigator ขึ้นมา จากนั้นให้เราเดินตาม Navigator นั้นไป พอเดินมาถึงจุดที่กำหนด ให้เราทำการคุยกับเลซี่อีกครั้ง จากนั้นมันก็จะมีคนบาดเจ็บโผล่ขึ้นมา เลซี่ก็จะบอกให้เราเอาคนบาดเจ็บไปรักษา โดยการเดินตาม Navigator ไปเรื่อยๆ พอมาถึงจุดที่กำหนดให้เราคุยกับเลซี่ เลซี่จะบอกเราว่าให้วางคนเจ็บไว้ตรงทางเข้า แล้วให้เราเดินเข้าไปข้างใน พอมาถึงด้านในให้เราทำการคุยกับเลซี่ คุยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดบทสนทนา เราก็จะถูกส่งมายังอีกห้องหนึ่ง ให้เราทำการเดินตรงเข้าไปข้างในจนถึงโต๊ะโซฟา เราก็จะเห็นเลซี่ยืนอยู่ตรงโซฟานั้น จากนั้นให้เราเดินเข้าไปคุยกับเลซี่ พอคุยจบ เขาก็จะบอกให้เราไปหาอีลีน่าที่อยู่ด้านบน จากนั้นให้เราเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบนสุด เราก็จะพบกับอีลีน่าที่ยืนรอเราอยู่ เราต้องคุยกับอีลีน่าหนึ่งครั้งเพื่อเข้าไปยังห้อง dungeon พอเข้ามาด้านในคลิกเข้าไปที่ห้องเพื่อรอการต่อสู้ รอสักพักหนึ่งมันก็จะส่งเราไปหาบอสที่อยู่ห้องข้างๆ จากนั้นให้เรากำจัดบอสให้ได้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น แล้วให้เราออกมาคุยกับอิเลน่าที่อยู่ตรงทางเข้าอีกหนึ่งครั้ง เท่านี้ก็เป็นการจบ quest ของอิเลน่าเป็นที่เรียบร้อย และเราจะได้รับ Swap Token ทั้งหมด สิบ ชิ้น เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการจบ quest episode ที่ สอง เป็นที่เรียบร้อย เราไปต่อกันที่ episode ที่ สาม ซึ่ง episode ที่ สาม จะมีชื่อว่าความร่วมมือ หลังจากที่เราคุยกับอิเลน่าเสร็จให้เราเดินออกมาทางขวามือเราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่า Rebellion Leader หลังจากนั้นให้เราเดินตรงเข้าไปคุยกับมัน หลังจากจบบทสนทนาแล้วให้เราเดินลงมาอีกหนึ่งห้อง เราก็จะเจอกับ Rebellion Guard ที่กำลังยืนเฝ้าประตูอยู่ ให้เราทำการคุยกับ Rebellion Guard พอจบบทสนทนา มันก็จะส่งเราไปยังภายในห้อง จากนั้นให้เราทำการคุยกับคนที่อยู่ในห้องทั้งหมด จนหมดบทสนทนา พอคุยเสร็จให้เราเดินย้อนออกมาจากห้องนั้น เพื่อที่เราจะไปหา Special Force Commander ที่อยู่ถัดไปอีกสองห้องทางด้านบน เมื่อคุยกับ Commander จนเสร็จให้เราเดินย้อนกลับไปคุยกับ Rebellion Leader อีกครั้ง คราวนี้บทสนทนาของ Rebellion Leader ก็ค่อนข้างจะยาวหน่อย ให้เรายืนกด Enter ไปเรื่อยจนกว่าจะหมดบทสนทนา พอเราคุยจบ เราก็จะได้ Swap Token มาทั้งหมดอีก สิบ ชิ้น จากนั้นให้เราเดินลงมาหาเลซี่ที่อยู่ตรงโซฟาด้านล่าง และทำการคุยกับเลซี่อีกครั้ง หลังจากจบบทสนทนากับเลซี่ เพียงเท่านี้เราก็จบ quest ความร่วมมือ แถมเรายังจะได้ Swap Token อีกทั้งหมด สิบ ชิ้น ต่อไปก็จะเป็นการเปิด Dungeon War Blade Memory ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเนื้อเรื่องของ patch สิบหกจุดสอง ให้เราเดินย้อนจากโซฟาลงมานิดนึง เราก็จะเจอกับ Rebellion Member จากนั้นให้เราคุยกับมัน พอเราจบบทสนทนา มันก็จะส่งเราไปยังเมือง Enbeat แล้วให้เราย้อนกลับไปที่เมืองไอบอก ให้เราเดินเข้าไปที่โรงแรมในเมืองไอบอก และขึ้นไปที่ชั้นสอง จากนั้นเดินเข้าไปทางห้องซ้ายมือ เราก็จะเจอกับนีฮิลและเลซี่ที่ยืนรอเราอยู่ด้านใน เหตุการณ์ต่อมาคือให้เราคุยกับมันทั้งคู่ จนให้หมดบทสนทนา เราจึงจะสามารถเข้า dungeon Heart Hunter Warblade's ได้ ต่อไปให้เราเคลียร์ dungeon Heart Hunter Warblade's ให้จบ ซึ่งทางเข้า dungeon ก็จะอยู่ทางด้านบนของเมืองไอบอกหนึ่ง map จะสังเกตได้จากจุดสีเหลืองๆที่อยู่ทางด้านขวาบนของ minimap พอมาถึงให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าจูเลียนเพื่อทำการเปิดดัน และให้คุยกับอีกหนึ่งคนที่อยู่ทางด้านบนเพื่อเป็นการเข้าดัน ซึ่ง dungeon นี้ผมได้ทำคลิปแยกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ย้อนกลับไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นผมจะขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้ไป
One hour later.
พอเราเคลียร์ dungeon เสร็จเราก็จะกลับมาอยู่ที่หน้าดัน จากนั้นให้เราทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าลูกี้ มันก็จะทำการส่งเรามายังอีก map หนึ่งเราก็จะเจอ เอ็น พี ซี ลูกี้ที่ยืนอยู่ตรงทางเข้า ให้เราคุยกับมันอีกหนึ่งครั้ง แล้วเดินเข้าไปด้านใน พอเรามาถึงด้านใน ให้เราเดินตรงไปทางขวามือจนสุด map เราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ลูกี้ที่ยืนรอเราอยู่ด้านใน ให้เราทำการคุยกับมันเพื่อเป็นการเปิดดัน เมื่อเข้ามาด้านใน dungeon เราก็จะเจอกับไอเซนวอร์เนอร์ ซึ่งเป็น เอ็น พี ซี ที่ดูคล้ายๆกับนักวิจัย ให้เราเดินตรงเข้าไปคุยกับมันทางด้านบน พอคุยกับมันเสร็จ มันก็จะให้เราไปสลับสวิตช์ที่อยู่ทางด้านซ้ายขวาของเรา เพื่อทำการเปิดวาร์ปไปยังห้องต่อไป การกดสวิตช์ไม่ต้องกลัวว่าเราจะผิด ให้เรากดสแปมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถูก พอเราทำครบทั้งสองข้าง ให้เราเดินกลับมาตรงกลาง มันก็จะมีวาร์ปปรากฏขึ้นมา ให้เราเดินขึ้นไปยังห้องด้านบน พอเรามาถึงห้องทางด้านบน เราก็จะเจอกับไอเซนวอร์เนอร์อีกหนึ่งครั้ง ให้เราตรงเข้าไปคุยกับมันและทำเหมือนเดิมเหมือนกับห้องเมื่อกี้ คือการกดสลับสวิตช์ทั้งสองข้างให้เสร็จ จนวาร์ปตรงกลางเปิดขึ้น จากนั้นให้เราเดินเข้าไปในวาร์ป เราก็จะมาถึงห้องของบอส ให้เราเดินตรงเข้าไปคุยกับไอเซนวอร์เนอร์ พอเราคุยกับมัน มันก็จะหนีเราไป หลังจากนั้นก็จะมี เอ็น พี ซี โผล่ขึ้นมา ให้เราเลือกว่าจะทำการดำเนินต่อสู้หรือสิ้นสุด ถ้าหากเราเลือกหัวข้อดำเนินการต่อ เราก็ต้องไปเจอกับ วาย เอส เอฟ ศูนย์ หนึ่ง Slayer ซึ่งมันจะเป็นบอสที่โหดมาก หากเราเลือกหัวข้อสิ้นสุด เราจะถูกพาตัวออกมาทางด้านนอก ผมแนะนำให้กดออกมาก่อนแล้วเข้าไปใหม่ เราจะเจอกับบอสตัวที่ง่ายขึ้น พอเราออกมาให้เราเดินย้อนกลับไปในห้องอีกหนึ่งครั้ง เพื่อย้อนกลับไปสู้กับบอสตัวใหม่ โดยเลือกหัวข้อดำเนินการต่อสู้ พอเรากำจัดบอสได้ เราก็จะถูกส่งออกไปทางด้านนอก ให้เรายืนคุยกับ เอ็น พี ซี ลูกี้ที่อยู่หน้าวาร์ปอีกหนึ่งครั้ง พอคุยจบ เราก็จะถูกส่งออกมายัง map ก่อนหน้านี้ จากนั้นให้เราเดินทางกลับไปที่โรงแรมยังเมืองไอซ์บอก แล้วเข้าไปคุยกับนิวฮิมที่อยู่ห้องเดิม พอคุยจบ เราก็จะถูกส่งไปที่เมืองพอนเทล่า ให้เราเข้าไปยังปราสาทพอนเทล่าอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเข้าไปคุยกับนิวฮิลที่อยู่ทางห้องซ้ายมือ เราก็จะได้โฮโนเทอร์เคนจากนิวฮิลทั้งหมด สิบ ชิ้น พอเราทำการคุยจบจากนิวฮิลให้เราย้อนไปหา เอ็น พี ซี ลูกี้ที่เมืองเดิม พอเราคุยกับมันอีกหนึ่งรอบ เราก็จะได้สวาโทเค็นมาทั้งหมด สิบ ชิ้น แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันจบ quest สิบหกจุดสอง เป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ quest สิบหกจุดสอง ทั้งหมดที่ผ่านมา ถ้าหากเราอยากแลกเสื้อกับหมวกที่มากับ patch เราก็ต้องมาเปิด quest สิบห หกจุดสอง ให้เสร็จซะก่อน ไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่สามารถแลกของได้ และผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไป ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ